การเปลี่ยนแปลงข้อมูลผู้ใช้งาน ในกรณีที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลผู้ใช้งาน เรามาทำตามขั้นตอนไปพร้อม ๆ กันครับสำหรับแอดมินคนที่ 1 ที่จะทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงข้อมูล เมื่อคุณล็อกอินเข้าสู่ระบบ Corporate User Management แล้ว ให้เลือกเมนู User Profile เลือกไปที่ User Profile กด Update User Profile ใส่ User ID ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในช่อง User ID แล้วกดปุ่ม Search ระบบจะแสดงรายละเอียดของ User รายนั้นบริเวณด้านล่าง ให้คุณกดปุ่ม Edit สัญลักษณ์รูปดินสอ ในหัวข้อ Action จากนั้นระบบจะแสดงรายละเอียดของ User ให้คุณแก้ไขข้อมูลอีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ของ User ให้เรียบร้อย แล้วกด Submit และกดโอเคอีกครั้งเพื่อยืนยันการทำรายการ ระบบจะแสดงกล่องข้อความด้านบนว่าได้ส่งดำเนินการแล้ว จากนั้นให้คุณ Sign off ให้คุณกดโอเคเพื่อออกจากระบบ และแจ้งแอดมินคนที่ 2 ให้เข้ามาดำเนินการอนุมัติสำหรับแอดมินคนที่ 2 ให้คุณล็อกอินเข้าสู่ระบบ Corporate User Management ให้เลือกเมนู User Profile เลือก User Profile กด Pending User Profile ใส่ User ID ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูล ในช่อง User ID จากนั้นกดปุ่ม Search ระบบจะแสดงรายละเอียดของ User รายนั้น บริเวณด้านล่าง ให้คุณกดปุ่ม Approve สัญลักษณ์รูป ในหัวข้อ Action เพื่อดำเนินการอนุมัติ จากนั้นให้คุณตรวจสอบความถูกต้องของ User ตามที่ระบบแสดงขึ้นมา แล้วกด Approve และกดโอเคอีกครั้งครับ ระบบจะแสดงกล่องข้อความด้านบนว่า คุณได้ทำการอนุมัติรายการเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้คุณ Sign off เพื่อออกจากระบบ กดโอเคเพื่อจบรายการ ระบบได้ทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลผู้ใช้งานเรียบร้อยแล้วครับ